หลังจากพ่อเสียไปด้วยอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อนเรืองก็อยู่กับแม่เพียงลำพังสองคนปีนี้เรืองมีอายุ 22 ปีแต่เขายังไม่มีลูกเมียเหมือนเพื่อนรุ่นเดียวกันในหมู่บ้านที่มักจะจับคู่แต่งงานกันตั้งแต่อายุยังน้อยที่จริงจะว่าเขาไม่มีคู่ก็คงไม่ถูกเสียทีเดียวเพราะเรืองเริ่มคบหากันกับสาวชะเอมคนสวยมาได้เกือบครบปีแล้ว
เมื่อไหร่แม่จะไปขอชะเอมให้เรืองสักทีนึงอะ
เอ็งจะเบียดก่อนบวชหรือไงนะ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเอ็งจะแต่งก็ต้องบวชให้แม่ก่อนสักพรรษา ถ้าแม่ตายไปจะได้เกาะชายผ้าเหลืองของเอ็งบ้าง
โถแม่ นานขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวคนอื่นคงคาบไปกินพอดี เรืองขอแค่สักเดือนหนึ่งได้ไหมแม่
เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ ไอ้ลูกคนนี้
เรืองอ้อนจนแม่ใจอ่อนเขาดีใจมากที่จะได้ร่วมเลียงเคียงหมอนกับชะเอมเสียทีแต่ลึกๆเขาก็ยังคงกังวลกับการที่จะต้องไปอยู่ที่วัดป่าสแกอันน่ากลัวนานนับเดือน หลังจากพิธีอุปสมบทผ่านพ้นไปหลวงพี่เจิดก็ได้รับมอบหมายจากหลวงตาทองเจ้าอาวาสให้พาพระใหม่ไปที่กุฏิวัดป่าสแกที่เป็นวัดเล็กๆมีพระเณรเพียงไม่กี่รูปรวมเด็กวัดเข้าไปด้วยยังนับได้ไม่ถึง10ซึ่งตรงกันข้ามกับขนาดของพื้นที่และจำนวนแมกไม้ใหญ่ที่สร้างความร่มรื่นในเวลากลางวันและความน่าสะพรึงกลัวในเวลากลางคืนซ้ำรอบวัดก็ยังเป็นป่าอยู่ทุกทิศที่ยิ่งขับให้บรรยากาศยามเย็นภายในวัดอึมครึมวังเวงน่ากลัวขึ้นแบบยกกำลังสองพระเรืองมองไปทางไหนก็รู้สึกไม่สบายใจเอาเสียเลย
มืดค่ำแล้ว ท่านก็อยู่ในกุฏิละ อย่าออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะ ครับว่าแต่ที่นี่มีอะไรน่ากลัวเหรอ พอจะบอกผมหน่อยได้ไหม วัดของเราอยู่ติดป่าติดเขาแบบนี้ อันตรายมันก็มีอยู่รอบด้านนั่นแหละ ท่านอยู่ไปสักพักเดี๋ยวก็จะรู้เอง ถึงสภาพจะเก่าไปหน่อย แต่ท่านสมภารก็ใช้เด็กวัดมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วล่ะ
เมื่อมาส่งพระเรืองถึงหน้ากุฏิพระเจิดก็ยืนพูดคุยและแนะนำข้อปฏิบัติต่างๆให้พระเรืองได้รับทราบ ระหว่างนั้นเองสายตาของพระเรืองก็เหลือบไปเห็นตัวอะไรดำๆนอนนิ่งอยู่ใต้ถุนกุฏิ
อะไรมาตายอยู่ตรงนั้นล่ะท่าน อ้าว อีกแล้วเหรอเนี่ย
พระทั้งสองเดินเข้าไปพิจารณาดูไกลๆถึงเห็นว่าเป็นแมวดำตัวหนึ่งที่ตายแล้วบนตัวไม่พบบาดแผลอะไรเว้นแต่คอที่หักพับพระเรืองเป็นคนรักแมวอยู่แล้วไม่เห็นแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกเวทนาใครกันหนอใจร้ายเหลือเกิน
3 วันมานี้เนี่ย แมวในวัดตายแบบแปลกๆทุกวันเลย ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรหรือว่าใครมาทำร้ายมันกันนะยังไงพระเองก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อยนะ ถ้าเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลเมื่อไรก็บอกผมได้หรือจะไปบอกหลวงตาสมที่อยู่กุฏิใกล้ๆนี้ก็ได้นะกุฏิของท่านอยู่หลังดงตะเคียนนี่แหละ
พระเจอชี้มือเข้าไปยังหมู่ตะเคียนใหญ่ทะมึนครึ้มถ้าไม่สังเกตให้ดีๆก็แทบจะมองไม่เห็นว่าภายในนั้นมีกุฏิพระซ่อนอยู่แล้วพระเจอก็หิ้วซากแมวเดินกลับไป
ทำไมต้องสร้างกุฏิห่างกันแบบนี้ก็ไม่รู้ น่ากลัวชะมัด
บนกุฏิสะอาดสะอ้านอย่างพระเจิดว่าแต่หลังจากพระเรืองได้วางข้าวของและกวาดตาสำรวจภายในกุฏิอีกทีพระเรืองกลับสังเกตเห็นฝุ่นดินบางๆที่ย่ำไปบนพื้นที่ทำความสะอาดแล้วก็เลยนึกสงสัยว่าเป็นรอยเท้าของใคร
เด็กๆอุตส่าห์ทำความสะอาดแต่ได้มีคนมาย่ำให้สกปรกซะได้ มันรอยเท้าใครกันนะ
และเมื่อสังเกตดีๆพระเรืองก็พบว่ารอยเท้านี้เป็นของคนโตไม่ใช่เด็กและมันก็พิเศษกว่ารอยเท้าทั่วไปนั่นก็คือรอยเท้าซ้ายข้างนั้นมี6นิ้ว
บ้านะ มันคงเป็นเรื่องบังเอิญนั่นแหละ
พระเรืองพยายามคิดว่าเจ้าของรอยเท้านี้น่าจะเป็นใครสักคนภายในวัดนี่แหละเขารีบจัดข้าวของให้เข้าที่แล้วรีบหาผ้าเอาไปชุบน้ำทำความสะอาดรอยเท้านั้นเพราะไม่อยากเห็นมันอีก
ยังไม่ทันสว่างเลย จะรีบไปกันทำไมก็ไม่รู้
คืนแรกที่วัดป่าสแก่พระเรืองหลับๆตื่นๆเพราะมีเสียงแปลกๆดังอยู่เกือบทั้งคืนทั้งเสียงนกแสกเสียงบ่างและตัวอะไรอีกไม่รู้ที่ส่งเสียงร้องแหลมโหยหวนได้ยินทีไรชวนขวัญผวาเอาทุกทีครั้นพอพ้อยหลับไปได้ไม่นานเสียงระฆังก็ดังปลุกพระเณรให้ลุกขึ้นเตรียมตัวออกไปบิณฑบาตเสียอย่างนั้นพระเรืองอ้าปากหาวอดวอดขณะรีบเร่งครองจีวร
จีวรเนี่ย มันห่มยากห่มเย็นเหลือเกินนะ
พระเรืองเหลียวมองไปทางกุฏิอีกหลังที่อยู่หลังดงตะเคียนด้วยหวังว่าจะเห็นหลวงตาสมเดินผ่านมาเขาจะได้ถือโอกาสเดินออกไปบิณฑบาตพร้อมกันทว่าก็ไร้วี่แววของพระชลา แต่จากหลังออกไปบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยพระเรืองก็กลับมาพบเรื่องแปลกๆอีกครั้งคือมีใครไม่รู้นำซากแมวที่คอหักพับมาโยนไว้ที่ใต้กุฏิอีก
โถ่เอ้ยเจ้าเหมียว น่าสงสารจริงๆ
ทาสแมวอย่างพระเรืองแทบใจสลายและคิดว่านี่คงเป็นฝีมือของพวกโรคจิตภายในวัดแน่ๆแต่จะเป็นใครล่ะภายในวัดก็มีแค่พระเณรและเด็กวัดเท่านั้น
ไอ้คนที่ทำเนี่ย สงสัยจะเกลียดแมวมากๆแน่เลยสาธุขอให้เวรกรรมตามสนองคนทำทีเถอะ
ทว่าเมื่อยกร่างแมวขึ้นพระเลืองกลับเห็นปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ใกล้กันกับตัวแมวที่ตายเหมือนมีใครจงใจเอามาวางไว้ให้เขาเห็น นั่นเลยทำให้เขานึกถึงไอ้หนุ่มต่างหมู่บ้านที่มาชอบพอกับชะเอเหมือนกันและเคยวางมวยกันแล้วหนหนึ่ง
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นฝีมือของไอ้ยอดที่ตามมาขู่เอาชีวิตถึงในวัดแต่ก็นั่นแหละ ทำไมถึงจะต้องมาลงกับแมวด้วยล่ะ
พอเรืองเริ่มรู้สึกว่าวัดป่าสแกชักจะไม่ปลอดภัยสำหรับเขาเสียแล้ว
อ้าวพระทำอะไรอยู่น่ะ คือว่ามีแมวตายใต้กุฏิอีกตัวแล้วนะครับผมก็เลยไปหาจอบขุดหลุมฝังให้ อ้ายบาปกรรมแท้ๆ
หลวงพี่เจิดมองซากแมวที่นอนอยู่ในหลุมถอนหายใจยาวและบ่นพึมพำกับเหตุการณ์แปลกๆที่ยังหาสาเหตุไม่ได้นี้อยู่อีกครู่หนึ่ง ก่อนจะรีบบอกเรื่องสำคัญกับพระเรืองว่าตัวเองกับเจ้าอาวาสและพระลูกวัดอีกรูปจะต้องเดินทางไปทำธุระที่วัดในเมืองเป็นเวลา3 วันท่านเจ้าอาวาสจึงฝากให้ดูแลวัดด้วยเพราะตอนนี้วัดก็เหลือแต่เณรกับหลวงตาสมแต่ท่านก็อาพาธมาหลายวันแล้ว
ยังไงผมฝากพระเอาข้าวปลาอาหารไปให้หลวงตาสมที่กุฏิด้วยนะครับเพื่อเณรป๋องกับเด็กวัดจะลืมอ๋อแล้วพระก็อย่าลืมเดินสำรวจตรวจตราภายในวัดด้วยนะครับพักหลังๆขโมยขโจรมันเยอะ ได้ครับ ถ้างั้นผมไปก่อนนะป่านนี้ท่านเจ้าอาวาสและคนที่มารอรับคงรอแล้วล่ะ
ลำพังอยู่กันครบวัดก็ยังเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวยังกับอะไรดีนี่หายไปเกือบหมดวัดมันจะหลอนกันขนาดไหนกันนะเนี่ยพระเรืองไม่อยากจะนึกเลย หลังจากฉันอาหารเพลกับเณรป๋องพระเรืองก็เข้าไปเตือนเด็กวัดทั้งสองให้นำปิ่นโตอาหารไปส่งหลวงตาสมที่กุฏิทว่าทั้งสองสายหัวดิกทั้งที่ก็ทำหน้าที่นี้มาตั้งหลายวันแล้ว
ไม่เอาหรอก หลวงพี่ไปส่งเองจะดีกว่า พวกผมไม่อยากถูกเอ็ดเหมือนเมื่อเช้าอีกนะ
ความจริงทั้งสองเจออะไรที่น่ากลัวมากกว่านั้นแต่ก็ไม่ได้เล่าทั้งหมดให้ฟังเพราะไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นนั้นมันเป็นเรื่องจริง หรือเพียงเพราะตาฝาดหลอนไปเองพวกเขาจึงได้แต่เพียงเล่าคร่าวๆว่าหลังจากหลวงตาสมเข้าป่าไปหาสมุนไพรและกลับมาเมื่อ4 วันก่อนหลวงตาก็ป่วยนอนซมอยู่แต่ในกุฏิและมักมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายไม่อยากจะให้ใครเข้าใกล้
ก็ธรรมดาล่ะคนไม่สบาย ผมเอาอาหารเพลนมาส่งครับ
พระเรืองยืนส่งเสียงเรียกอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่มีเสียงขานรับจากหลวงตาสมแต่อย่างใดพระเรืองจึงถือวิสาสะเดินขึ้นไปบนกุฏิและผลักประตูที่เปิดเพียงแง้มๆเข้าไป กลิ่นอับเหม็นรุนแรงโชยมากระทบชานประสาทร่างล่างหนึ่งนอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ในอากาศสลัวพระเรืองวางปิ่นโตอาหารไว้ไกลๆ
หลวงตาเป็นยังไงบ้างผมเอาอาหารมาให้ครับ
ไม่มีเสียงตอบรับใดๆร่างนั้นยังนอนนิ่งราวกับร่างที่ไร้ลมหายใจ ด้วยความที่กลัวว่าหลวงตาจะอยู่ในอาการหนักและอยากจะเห็นหลวงตาสมชัดๆพระเรืองจึงเดินไปจะเปิดหน้าต่าง แต่ทว่ายังไม่ทันได้เปิดก็ถูกเสียงเย็นๆร้องห้ามจากทางด้านหลังด้วยเสียงคุ้นๆ
อย่าเปิดแสงข้างนอกมันแยงตาข้าชอบอยู่มืดๆเปิดสักหน่อยก็น่าจะดีนะครับอากาศจะได้ถ่ายเทนะครับ บ้ากูบอกว่าไม่เปิดไม่เปิดไม่เข้าใจหรือยังไงวะเดี๋ยวก็หักคอซะนี่ไปออกไปจากกุฏิกูเดี๋ยวนี้เลยกูจะนอน
เสียงตวาดลั่นด้วยความฉุนเฉียวทำให้พระเรืองต้องรีบถอยทั้งที่เป็นห่วง
คนอุตส่าห์เอาอาหารมาให้ จะขอบคุณสักหน่อยก็ไม่มี มิน่าละพวกเด็กๆถึงไม่อยากมาหาน่ะ
ในระหว่าง2วันที่ท่านเจ้าอาวาสไม่อยู่เหตุการณ์แปลกๆลึกลับก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องแมวที่ถูกหักคอแถวๆกุฏิในวันแรกปลอกกระสุนปืนลูกซองที่วางอยู่ที่ตีนบันไดและรอยเท้าที่มี6นิ้วที่ปรากฏอยู่บนชานกุฏิในวันที่2ส่วนหลวงตาสมก็อาการทรงๆอยู่แบบเดิมวันๆนอนซมอยู่แต่ภายในกุฏิมืดๆและพูดจาแปลงแปลเหมือนคนเสียสติพระเรืองเอาอาหารไปส่งทีไรก็จะถูกด่าทอและตะคอกจะทำร้าย
ไปให้พ้นไอ้ขี้ขลาดคอยดูเถอะ กูจะฆ่ามึง
2วันที่ท่านเจ้าอาวาสไม่อยู่ถึงสร้างความเครียดวิตกกังวลให้กับพระเรืองเป็นอย่างมากซ้ำดึกๆหมาวัดก็พากันเห่าหอนโหยหวนคล้ายพวกมันมองเห็นภูตผีปีศาจที่เดินเพ่นพ่านเข้ามาในวัด จนเณรและเด็กวัดทั้งสองอยู่กันไม่ติดกุฏิต้องพากันมานอนอัดอยู่ที่กุฏิหลังเดียวกัน ถ้าพรุ่งนี้ท่านสมภารยังไม่กลับมาเห็นที่เขาคงหลอนจนเป็นประสาทเอาแน่ๆ
โอ้ยขนมจีนน้ำยาทำพิษอีกแล้ว
หลังจากฟ้ามืดไปได้ไม่นานจู่ๆท้องไส้ของพระเรืองก็เกิดอาการปั่นป่วนขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน
เณรไปเป็นเพื่อนหลวงพี่เข้าส้วมหน่อยสิ
เฮ้ยพักนี้วัดก็น่ากลัวจะตายไม่เอาหรอกหลวงพี่หลวงพี่ปวดหลวงพี่ก็ไปของหลวงพี่เองสิ ตูดหลวงพี่กับผมไม่ได้ติดกันสักหน่อย
เณรป๋องว่าเข้าไปนั่นพระเรืองจึงหันไปทางเด็กชายทั้งสองโดยมีการติดสินบนว่าจะให้เงินไปซื้อขนมกินแต่ทั้งสองก็ส่ายหัวดิกสุดท้ายพระเรืองเลยต้องจำใจคว้าไฟฉายรีบเดินไปเข้าห้องส้วมเพียงลำพังแต่เดินไปได้ครึ่งทางพระเรืองถึงสังเกตว่าแสงจากไฟฉายลิบหลี่ลงทำท่าจะดับต้องคอยเอามือตบเคาะให้มันกลับมาสว่าง หลังจากทำธุระเสร็จเรียบร้อยพระเรืองก็รีบเดินกลับกุฏิแต่เผอิญสายตาดันเหลือบไปเห็นแสงตะเกียงวอมแวมมาจากกุฏิของหลวงตาสมจึงตั้งใจแวะเข้าไปดูท่านเสียหน่อยไม่แน่ว่าท่านอาจจะหายป่วยกลับมาเป็นปกติแล้วทว่าเดินไปได้อีกไม่ไกลไฟฉายเจ้ากรรมก็ดันดับสนิทเคาะยังไงก็ไม่ติดขึ้นมาอีก
บ้าเออฮีเดี๋ยวประทานหมดเอาตอนนี้ซะได้
พระเรืองยืนลังเลว่าจะไปต่อหรือหันหลังกลับดีเพราะจริงๆกุฏิของหลวงตาสมก็อยู่อีกไม่ไกลแล้ว พลันเงาร่างตะคุ่มตะคุ่มคุมจีวรโผล่ออกมาจากแนวป่ามืดๆเดินดุ่มตรงไปทางกุฏิและในมือเหมือนอุ้มตัวอะไรบางอย่าง
เอ๊ะนั่นหลวงตาสมหรือเปล่านะ
ถึงแม้จะกลัวๆแต่ความอยากรู้อยากเห็นมันมีมากพอกันพระเรืองจึงสะกดรอยตามไปจนกระทั่งเห็นร่างนั้นเดินหายไปเข้าไปในภายกุฏิ พระเรืองใจเต้นแหลกมือที่ถือกระบอกไฟฉายเปียกชื้นไปด้วยเม็ดเหงื่อขาที่ก้าวขึ้นกุฏิมีอาการสั่นเทาพระเรืองเอาหน้าแนบกับฝากุฏิและมองลอดรอยแยกของไม้กระดาษเข้าไปที่ข้างใน พระเรืองรู้สึกตื่นเต้นเหมือนครั้งเมื่อเข้าป่าไปยิงหมูป่ากับเพื่อนไม่มีผิดวันนั้นเขากับเพื่อนสะกดรอยตามหมูป่าที่ถูกยิงไปจนถึงป่าลึกก่อนจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น แสงไฟตะเกียงวอมแวมเผยให้ร่างที่คลุมจีวรที่นั่งหันหลังให้และแมวบนตักร้องเสียงดังพยายามดิ้นหนีแต่ก็ถูกมือเหี่ยวๆจับหักคอจนตายคามือ
<laughs> กูเกลียดแมว เกลียดมากเหมือนที่เกลียดคนทรยศหักหลังนั่นแหละ
เสียงของหลวงตาสมในวันนี้ดูแตกต่างจากที่เคยได้ยินและเสียงมันยังหนุ่มและคุ้นหูเอามากๆใช่แล้ว
ถึงคนอื่นจะไม่รู้แต่ตัวมึงก็รู้ดีว่า ทำอะไรลงไป <laughs>
เสียงมันคือเสียงของไอ้เดชเพื่อนที่ไปล่าหมูป่าด้วยกันแต่มันตายแล้วนี่พระเรืองตกใจจนทำไฟฉายหลุดมือหล่นกระแทกพื้นเสียงดังร่างนั้นหันขวับเผยให้เห็นใบหน้าบวมอืดน่ากลัวแต่เขาก็ยังพอจำเขาได้ว่ามันคือใบหน้าของไอเดชเพื่อนเกลอที่ตายนั่นเองพระเรืองเริ่มเข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างแล้ว
เพื่อนทรยศมึงฆ่ากู กูก็จะเอาชีวิตมึง
ได้ยินเท่านั้นพระเรืองก็กระโจนพลึงวิ่งกลับกุฏิหน้าตั้งขณะเสียงขู่อาฆาตหมายชีวิตยังดังไล่หลังมาพระเรืองกระโดดขึ้นกุฏิได้ก็รัวกำปั้นใส่ประตูเรียกคนข้างในเสียงดังลั่น
เนนเปิดประตูเร็วมันตามมาแล้ว
เสียงร้องโวยวายของหลวงพี่ทำให้เณรป๋องรีบเปิดประตูให้อย่างรีบเร่งและชะโงกหน้ามองไปในความมืดเพื่อดูว่ามีอะไรตามหลวงพี่มา
อะไรหลวงพี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ
อย่าเพิ่งถามเถอะนะปิดประตูเร็วลงกลอนแน่นๆด้วย
พระเรืองกระโดดพลึงเข้าแทรกกลางระหว่างไอ้เปียกกับไอ้จุกที่ยังทำหน้าเหลอหลาอยู่
จะบอกผมได้ยังว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะหลวงพี่ถึงได้หนีมาแบบเนี้ย
ผีน่ะสิ
ลำพังคำว่าผีก็แทบจะทำให้เณรไอ้เปียและไอ้จุกได้ช็อกตายกันแล้วแต่ไม่เท่านั้นนะสิเพราะวิญญาณของผีไอเดชในร่างของหลวงตาสมวิ่งตามมาถึงกุฏิยกตีนถีบประตูเสียงดังสนั่น บานประตูสั่นทั้งบานจนแทบจะพังคลืนลงมาทำเอาทุกคนในกุฏิกอดกันกลมจนแทบจะลืมหายใจ
ทำไงดีหลวงพี่ผีจะพังประตูเข้ามาแล้ว
พระเรืองคิดว่ายังไงก็ต้องหนีไปจากตรงนี้แต่จะหนีไปไหนพระเรืองก็ยังคิดไม่ออกเพราะถ้าจะไปขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านก็คงไม่รอดแน่เพราะหมู่บ้านกับวัดอยู่ไกลกัน
พวกเราเข้าไปหลบในโบสถ์กันดีกว่าผมเคยได้ยินมาว่าผีจะไม่สามารถผ่านเข้ามาในเขตของพันธสีมาได้
พระเรืองไม่เคยได้ยินความเชื่อเรื่องนี้มาก่อนแต่ณตอนนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า
เอ้ารออะไรเล่าไปกันเร็ว
เท่านั้นเองทุกคนต่างกระโดดหนีตายออกไปทางหน้าต่างวิ่งกันสุดชีวิตเว้นแต่ไอเปียที่ยืนไม่ได้วิ่งต่อไม่ไหว
หลวงพี่กลับมาก่อนช่วยผมด้วย
โถเว้ยสวยอะไรแบบนั้นวะไอ้เปียเอ้ย
พระเรืองย้อนกลับมาเอาไอ้เปียกที่ขาแพลงแบกขึ้นหลังวิ่งไปอย่างทุลักทุเล ทว่าพอไปเกือบจะถึงโบสถ์เณรป๋องกับไอ้จุกที่วิ่งอยู่ข้างหน้ากลับวิ่งฉีกแยกไปคนละทางไม่มีใครคิดเข้าไปในโบสถ์อย่างที่ตกลงกัน
อ้าวเฮ้ยพวกเองจะไปไหนกันน่ะโบสถ์อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่เห็นหรือไง
แต่เสียงเรียกของพระเรืองก็หาได้หยุดคนทั้งสองไม่จนเงาร่างของทั้งสองกลืนหายไปในอากาศสลัวเลือนขณะเดียวกันผีไอเดชก็ยังวิ่งขยโยกไล่หลังมาตรงมาทางนี้
คิดว่าจะหนีพ้นหรือยังไง กูจะเอาชีวิตมึง
พระเรืองไม่มีเวลาคิดไต่ตองหรือสงสัยอะไรแล้วเพราะมันจวนเจียนตัวเต็มที เห็นโบสถ์ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าก็วิ่งพรวดเข้าไปเลยน่าแปลกที่ภายในโบสถ์เหมือนมีแสงสว่างเรืองๆพอให้มองเห็นอะไรได้เลือนๆ ผีไอเดชหายไปแล้วผีคงเข้ามาในเขตพันธสีมาไม่ได้อย่างเณรป๋องว่าพระเรืองค่อยโล่งอกพอวางไอเปียลงได้ก็ถึงกับทรุดลงนอนแผ่ต่อหน้าพระประธานองค์ใหญ่ซึ่งนั่นทำให้พระเรืองรู้สึกปลอดภัยหายใจได้คล่องคอ
เรารอดแล้วใช่ไหมหลวงพี่
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นละนะ งั้นก็ไหว้ขอบคุณพระซะหน่อยสิ <laughs>
เสียงปริศนาทำเอาพระเรืองสะดุ้งโหยงเงยหน้ามององค์พระสำริดเหนือหัวพลันต้องตกใจสุดขีด เพราะองค์พระมีดวงตาแดงก่ำวาวโรจน์เหมือนตาของปีศาจใช่แล้วนั่นไม่ใช่องค์พระแต่มันคือผีไอเดชในร่างใหญ่ยักษ์นั่นเอง
ไงไอ้เพื่อนรัก กูมาเอามึงไปอยู่ด้วยแล้ว <laughs>
แท้จริงแล้วโบสถ์ที่พระเรืองเห็นในทีแรกก็คือลานดินใต้ต้นโพใหญ่กลางป่าช้าที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจของวิญญาณอาฆาตแค้นไอเดชนั่นเอง ผีไอเดชในร่างของหลวงตาสมหดเล็กลงลุกขึ้นยืนค้ำหัวสยะยิ้มกว้างพระเรืองนั่งตะลึงงันจนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกอยากจะวิ่งแต่ประสาทต่างๆไม่ตอบสนองส่วนไอเปียเด็กวัดก็ตกใจสุดขีดถึงขั้นช็อกหมดสติไปเลย
กูรู้นะ ว่ามึงจำกูได้ตั้งแต่วันแรกที่เห็นรอยเท้า6 นิ้วนั่น
ความจริงทำไมพระเรืองจะจำไม่ได้เรื่องที่เพื่อนเดชมีเท้าซ้าย6 นิ้วแต่เขาก็ยังพยายามคิดว่าคนอื่นอาจจะมีเหมือนกัน เช่นเดียวกับปลอกกระสุนเขาก็จำได้ว่ามันคือปลอกกระสุนปืนลูกซองอย่างเดียวกันที่เขากับเพื่อนใช้ในการล่าหมูป่าในวันนั้น แต่เขาก็ยังคิดโยงว่าอาจจะเป็นฝีมือของไอ้หนุ่มต่างหมู่บ้านที่เคยมีปัญหากันนั่นก็เพราะเขาไม่กล้ายอมรับความจริงเหมือนที่เขาปกปิดมันมาตลอด1 ปีที่ผ่านมา วันนั้นเรื่องกับเดชแกะรอยหมูป่าที่ถูกยิงบาดเจ็บไปจนถึงกลางป่าลึกก่อนจะพบว่ามันหายเข้าไปแนวไม้ทะมึนตรงหน้าจึงแยกกันโอบล้อมเพื่อไม่ให้มันหนีไปได้ เรืองย่องตามไปเห็นรอยเลือดไปหยุดอยู่ตรงดงไม้ข้างหน้าพุ่มไม้ไหวเบาๆเรืองคิดว่าเป็นหมูป่าจึงรีบยกปืนกดตูมเข้าไปอย่างไม่ลังเล
อ้า มึงยิงกูทำไม
มีเสียงร้องโอยขึ้นจนเขาตกใจเรืองรีบเข้าไปดูถึงเห็นว่าเพื่อนถูกยิงเข้ากลางอกนอนฟุบจมกองเลือดหายใจพังงาพังงาอยู่กับซากหมูป่าที่ตายแล้ว
ช่วยกูด้วยเพื่อน ช่วยกูด้วย
ไอเดชหายใจพังงาพังงาดูแล้วยังไงก็ไม่น่ารอดเรื่องยืนตัวสั่นขณะเพื่อนก็ยื่นมือมาไขว่คว้าเข้าหาขอร้องให้ช่วย เรื่องตกใจจนทำอะไรไม่ถูกแต่เมื่อเห็นว่าเพื่อนไม่น่าจะรอดแน่จึงรีบวิ่งหนีออกไปจากจุดนั้นด้วยความตกใจ จนพอตั้งสติได้กลับมาอีกทีเพื่อนก็สิ้นใจไปเสียแล้วแต่เขาก็กลัวความผิดอีกที่ยิงเพื่อนตาย จึงปล่อยร่างของเพื่อนให้เป็นอาหารของสัตว์ป่าแล้วค่อยออกไปบอกทุกคนในหมู่บ้านว่าเพื่อนพลาดท่าถูกเสือกัดตาย
มึงฆ่ากู ไอเดชกูไม่ได้ตั้งใจ
พระเรืองก็ถดถอยหนีแต่ถูกผีไอเดชปลีเข้าไปเตะที่ปลายคางแล้วกระทืบซ้ำ
แล้วทำไมมึงถึงทิ้งกูให้กูตายอยู่กลางป่าอย่างน่าทุเรศเราไปสร้างเรื่องบอกชาวบ้านว่า กูลงจากห้างจนถูกเสือฆ่าไปกินมึงทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการเอาเชอเอม ไปเป็นเมียมึงใช่ไหมไอ้เพื่อนไอ้ยำหมาเสียแรงที่กูรักมึง กูตกใจกับเหตุการณ์แล้วก็กลัวความผิดก็เลยทำแบบนั้นส่วนเรื่องชะเอม กูยอมรับว่ากูแอบชอบชะเอมมานานแต่กูก็ไม่เคยคิดจะไปแย่งหรือว่าทำร้ายจิตใจมึงเลยนะ พอรู้ว่ามึงกับชะเอมรักกันจนกระทั่งมึงตายไปแล้วนั่นแหละถึงที่เข้าไปรีบจีบแบบจริงจังกูผิดไปแล้วให้อภัยกูด้วยเถอะ
ผีไอเดชยืนนิ่งฟังเช่นเดียวกับลุงผู้ใหญ่และชาวบ้านที่ตามมาทันเห็นเหตุการณ์รวมทั้งพ่อไอเดชที่เป็นหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านนั้นด้วย ที่ชาวบ้านทราบเรื่องนั้นก็เพราะไอ้จุกกับเนนป๋องวิ่งตะเลิดเข้าไปขอความช่วยเหลือถึงหมู่บ้าน
ในเมื่อมึงกล้าพูดความจริงทั้งหมดกูก็จะให้อภัยแต่มีอยู่ข้อหนึ่งว่ามึงต้องบวชอุทิศส่วนกุศลให้กูอย่างน้อย1 พรรษาเพื่อไถ่โทษในสิ่งที่มึงทำลงไปมึงคิดว่ามึงทำได้ไหม
พระเรืองพยักหน้ารับคำเพราะนี่คงเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พอจะชดเชยความผิดที่เขาพลั้งพลาดไป
ดีถ้าอย่างนั้นเกิดอยู่ให้ครบพรรษาล่ะไม่งั้นกูจะมาหักคอมึงจริงๆก็คราวนี้ พ่อก็ไม่ต้องไปถือโทษโกรธเพื่อนฉันหรอกนะ มันคงไม่ได้ตั้งใจอย่างว่า อ๋อ ฉันฝากขอโทษท่านสมภารด้วยล่ะ ที่เผลอเอาความแค้นลงกับสัตว์ทำให้สัตว์ในวัดตายไปหลายตัว บาปกรรมทั้งหมดตรงนี้จะขอรับไว้เอง แล้วก็ฝากขอโทษญาติๆของหลวงตาสมด้วยนะ ที่นำร่างมาใช้ ตั้งแต่วันที่พบแกถูกงูกัดในป่า เมื่อหลายวันก่อนนั่นแหละ ฉันไปแล้วนะ
ผีเดชส่งยิ้มให้พ่อและกวาดตามองชาวบ้านเป็นครั้งสุดท้ายแล้วไอควันสีขาวก็ลอยออกจากร่างเลือนหายไปในอากาศ ร่างของหลวงตาสมล้มตึงกลายสภาพกลับมาเป็นอย่างที่ควรจะเป็นคือบวมอืดเขียวคล้ำและส่งกลิ่นตลบอบอวนแววเสียงเย็นๆของผีเอเดชดังพอให้พระเรืองได้รับรู้
แต่งงานแล้ว ก็ดูแลชะเอมดีๆล่ะ ไม่งั้นกูจะมาหักคอมึง